ท่านผู้ชมครับ The People Show ในช่วงนี้เนี่ยเราเอางานบุญมาฝากเหมือนเดิมเลยนะฮะคือคุณแม่นัทผู้จัดรายการของเราเนี่ยท่านไปร่วมงานปริวาสกรรมนะฮะเข้ากรรมฐานที่เนี่ยฮะที่วัดสนมหมากหญ้า
ค่ะ ค่ะ
อยู่ที่อำเภอเขมราฐอุบลราชธานีนะฮะเป็นสายหลวงพ่อใหญ่วัดพิษโสภารามนะฮะคือถ้าพูดถึงจังหวัดอุบลราชธานีเนี่ย เป็นจังหวัดแห่งบูรพาจารย์จริงๆนะฮะ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นหลวงปู่เสาหลวงปู่มั่นหลวงปู่ขาว นะฮะหลวงปู่ชาหรือแม้แต่หลวงพ่อบุญเรืองสารโทพระราชปริยัติยากรแห่งวัดพิษโสภารามหรือว่าถ้าคนในพื้นที่เนี่ย ก็จะเรียกกันหลวงพ่อใหญ่นะฮะท่านก็จะเป็นผู้สนับสนุนให้พระเนี่ย ให้ความสำคัญกับการศึกษา ให้พระท่านได้ศึกษาปริญญาธรรมมากมายจริงๆคือหลวงพ่อท่านส่งเสริมสนับสนุนนะฮะนี่คือปณิธานของหลวงพ่อใหญ่ นะครับซึ่งต่อมาเนี่ยวัดสนมหมากหญ้าวัดสนมหมากหญ้าเนี่ยเป็นสาขาแห่งที่สองของวัดพิษโสภารามที่หลวงพ่อใหญ่อดีตเจ้าอาวาสวัดพิษโสภารามเนี่ยนะท่านวางแผนเอาไว้ก่อนที่ท่านจะมรณภาพนะครับท่านผู้ชมอ่ะอันนี้ผมเกริ่นประวัติเรื่องราวความเป็นมาความเชื่อมโยงของสองวัดนี้ก่อนนะฮะและเมื่อวันที่
ค่ะ
สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบหก เมษายนที่ผ่านมาเนี่ยแหละครับท่านผู้ชมฮะ วัดสนมหมากหญ้าที่เราว่าเป็นวัดสาขานะฮะ วัดสนมหมากหญ้าเนี่ยก็ได้จัดปฏิบัติธรรมเข้ากรรมฐาน นี่คือภาพเหตุการณ์ในวันนั้นนะฮะมีพระมีเณร แม่ชีน้อยเยาวชนอุบาสกอุบาสิกานะฮะเข้าปฏิบัติธรรมเนี่ยโอ้โหเยอะมาก มากกว่าหกร้อยรูปนะฮะแล้วก็นับเป็นลูกเป็นคนด้วยเนี่ยนะฮะ นอกจากนี้เนี่ยยังมีงานมุทิตาสำหรับผู้ที่สอบผ่านบาลีนะครับท่านผู้ชมฮะซึ่งสอบได้ถึง สามสิบแปด รูปและคนด้วยนะครับนี่แล้วก็อีกงานที่สำคัญเนี่ยนะครับ คืองานปิดทองฝังลูกนิมิต ทำแบบเรียบง่ายครับ คือปกติแล้วเนี่ยการปิดทองฝังลูกนิมิตก็จะมีการประชาสัมพันธ์โฆษณาอะไรกันออกไป
อ่าแบบใหญ่โตอลังการค่ะ
ใช่ใช่ใช่ แต่ของที่เนี่ยนะฮะก็คือทำแบบเรียบง่ายเลยไม่ได้มีการประชาสัมพันธ์อะไรนะครับแต่ว่าด้วยแรงศรัทธา อืมนี่
ค่ะ
วัดสนมหมากหญ้านะฮะมีคนมาร่วมงานเนี่ยท่านผู้ชมเป็นพันคนเลยอ่ะ มีทั้งข้าราชการชาวบ้านในพื้นที่ลูกศิษย์ลูกหานะฮะแล้วก็งานเนี่ยได้รับความเมตตาจากเจ้าคณะจังหวัด พระเทพวราจารย์มาเป็นประธานอีกด้วยนะครับท่านผู้ชมฮะ ทุกท่านนะ และตอนเนี้ยผมก็มีโอกาสอยู่กับพระอาจารย์มหาฤทธิเดชสุเมธีเจ้าอาวาสวัดสนมหมากหญ้า จังหวัดอุบลราชธานีนะครับวันนี้ท่านเมตตา มาพูดคุยกันสดๆในรายการ The People Show ของเรานะฮะกราบนมัสการพระอาจารย์นะครับนมัสการครับ
นมัสการค่ะ
ครับ
ขออนุญาตแสดงความยินดีก่อนเลย ขอกราบมุทิตาจิตแสดงความยินดีนะคะ
ครับ
ที่พระอาจารย์นะคะ มีพระเณรสอบปริญญาได้ถึง สามสิบแปด รูปและคนในปีนี้ด้วยค่ะ
ครับก็คนในพื้นที่ก็จะเรียกพระอาจารย์พระอาจารย์ฉลาดนะครับก็ก่อนอื่นเลยฮะก็ต้องถามหลวงพ่อก่อนนะฮะว่าความสำคัญของการเรียนปริญญานะฮะ
ค่ะ
หลวงพ่อฮะ
การเรียนบาลีก็คือการเรียน คำสอนของพระพุทธเจ้าอย่างลึกซึ้งหรือเรียนพุทธพจน์นั่นเอง
ครับ
หรือเรียนพระไตรปิฎกนั่นแหละ แต่ท่านถอดหลักสูตรออกมาเพื่อให้พระเณรได้เรียนตั้งแต่ขั้นพื้นฐาน ตั้งแต่ไวยากรณ์ การแปลเรียกว่าแปลธรรมบท หรือว่าแปลพระสูตร ตลอดถึงพระวินัย
ครับ
สูงสุดขึ้นไปก็คือพระอภิธรรม
อืมนี่คือความสำคัญ
เออแล้วก็
จริงๆจริงๆพระเณร จำเป็นต้องเรียนไหมครับหลวงพ่อครับ
จำเป็น อย่างสมัยก่อนนี่สมัยโบราณพุทธกาลนี่ ถ้าพระภิกษุสามเณรบวชเข้ามานี่ ถ้ายังหนุ่มยังน้อย ท่านก็ให้ศึกษาก่อนเรียกว่าคันถธุระ แต่ถ้าบวชเมื่อแก่คืออายุมากแล้ว สมองไม่ไม่ไหวแล้วท่านก็ให้ศึกษาวิปัสสนาธุระก็คือ ปฏิบัติกรรมฐานปฏิบัติวิปัสสนา
อืม
นี่ถ้าอายุยังน้อยก็เรียนก่อนแต่ถ้าอายุเยอะแล้วก็
เรียนก่อน ไม่ต้องเรียน
ปฏิบัติไม่ต้องเรียนเรียนแบบสั้นๆเรียนจาก
อ๋อ
พุทธพจน์เลยจาก พุทธโอษฐ์เลย แล้วก็
ครับ
อย่างนี้คือ
เข้าเจริญวิปัสสนา
การเรียนเอ่อการประเรียนอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือเรียนเป็นภาษาบาลีอย่างเดียวไหมคะ หรือว่ามีภาษาอื่นๆปนมาด้วยคะ
เรียนภาษาบาลีแปลจากภาษาบาลีเป็นภาษาไทย
อ๋อเท่ากับที่เรียนกันก็จะเป็นตำราเป็นหนังสือภาษาไทยแล้ว
เป็นหนังสือภาษาไทยแต่ในแบบฉบับของ เป็น
ภาษาบาลี
ภาษาบาลีแล้วก็มาแปลอีกทีหนึ่ง
อ๋อ อืมอ่าอย่างที่หลวงพ่อได้บอกกล่าวคือถ้าเป็นสามเณร แล้ว
สามเณร
แล้วถ้าบวชระยะเวลาสั้นๆต้องเรียนไหมครับ
ถ้าบวชแล้วท่านก็จะอบรมบ่มนิสัย
เออ
คือให้ปฏิบัติธรรมกรรมฐาน
ครับ
แต่ถ้าคนไหนยังจบชั้นป หก หรือมสามอย่างนี้
อืมๆ
ก็จะเอามาเรียนเพื่ออะไรเพื่อดึงออกจาก ทุกวันนี้อย่างที่บ้านเกิดยาเสพติดมันเยอะอย่างนี้
ครับ
ยาเสพติดเยอะต่อมาก็คือเกมเกมก็เหมือนแบบเหมือนสิ่งเสพติดอย่างหนึ่งทุกวันนี้พวกโทรศัพท์มือถืออะไรต่างๆแล้วก็ได้เอาเด็กที่จบป หก หรือมสามหรือมหกนี่ เข้ามาบวชแล้วก็มาเรียนเรียนบาลีเพื่อให้อยู่ในกำแพงสามชั้น กำแพงวัด กำแพงครูบาอาจารย์และกำแพงธรรมวินัย
อืม
บางท่านบางคน อาจจะฝืนฝืนธรรมวินัยบ้างแต่ก็อยู่ในสายตาของครูบาอาจารย์ที่ท่านดูแล อาจจะฝืนคำสั่งครูบาอาจารย์แต่ก็ยังอยู่ในกำแพงวัด ไม่สามารถที่จะออกไปข้างนอกได้เมื่อเขาเติบโตขึ้นมาพ้นวัย สิบห้า สิบหก ปีก็ พ้นวัยที่จะ ไปทำสิ่งเหล่านี้นะส่วนมากคือมันอยู่ในอ้อมกอดของศีลของธรรมแล้ว จิตใจมันอยู่ในศีลซึมซับในศีลในธรรมมากแล้ว แต่ก็สามารถที่จะเบาใจได้สบายใจได้
อืม
ก็ต้องอาศัยพุทธธรรมคือการเรียน และที่วัดเรียนแล้วก็ให้มีปฏิบัติธรรมกรรมฐานด้วย โดยเฉพาะสามเณร ให้มีทั้งวิชาและจรณะ ถ้าได้วิชาอย่างเดียวมันเอาตัวเองไม่ได้ มันรู้อย่างเดียวเอาไม่ได้
แล้วอย่างการปฏิบัติธรรมกรรมฐานเอ่อของทางวัดเนี่ยนะคะ เป็นในลักษณะทิศทางไหนยังไงคะ
จะสอนทั้งสมถะและวิปัสสนา อย่างสามเณรน้อยๆนี่อายุอย่างน้อยก็จะสอนสมถะ คือให้ทำจิตให้นิ่ง ให้เป็นสมาธิจะทำให้เรียนหนังสือเก่งด้วย จากคนที่เคยดื้อก็ไม่ดื้ออย่างนี้
ครับ
แต่ถ้าเป็นผู้ใหญ่หน่อยก็วิปัสสนาคือรู้ทั่วถึงรู้เท่าทันทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้น ให้ได้ทั้งสองอย่าง ทั้งสมถะและวิปัสสนา
ค่ะ
แต่ถ้ารูปไหน อยากจะเข้ากรรมฐานยาวเราก็ถวายเวลาให้ได้เข้ากรรมฐานยาวสามเดือนบ้างสี่เดือนบ้างนะ
อืม อย่าง อย่างที่เราเห็นในภาพเนี่ยครับ หลวงพ่อฉลามครับ ก็จะเห็นมีทั้งพระ มีทั้งสามเณร มีทั้งฆราวาส
เอออันนี้เป็นเป็นงานปฏิบัติธรรมประจำปี
ที่ไปร่วมปฏิบัติ
สิบเจ็ดถึงยี่สิบหก เมษายนของทุกปี
ครับ
ช่วงนั้นอากาศจะร้อนมากแต่คนก็ไปเยอะเพราะได้เป็นพลังธรรมให้แก่กันและกัน
ครับ กี่วันนะครับหลวงพ่อ
เก้าวัน
เก้า วัน เก้า วันกินนอนอยู่ที่วัดเลย
อยู่ที่วัดเลยทั้งหมด เก้าวันนี้คือผู้อยู่ประจำที่ไม่อยู่ประจำนี่ก็จะเป็นพัน
อ๋อ อ๋อ จะมี มี มีแบบไปกลับไปกลับ
จะมีมาเออไปกลับไปกลับเอง
อ๋อ
หรือ หรือไปวันที่สะดวกก็ได้
ไปที่สะดวกก็ได้สามวันก็ได้สองวันก็ได้ห้าวันก็ได้
โอเค อืม
เช้าเย็นกลับก็ได้ไหมคะ
เช้าเย็นกลับก็ได้
ครับกี่ปีแล้วครับที่หลวงพ่อ
อืม
จัดมานี่สิบปี
จัด สิบ ปี
เออสิบกว่าปี
ปีแรกนี่คนน้อยไหมครับ
อืม
หรือปีแรกคนก็มากันเยอะแล้ว
ปีปีที่แล้วนี่ปีปีแรกๆนี่ไม่มากสามร้อยกว่าชีวิต
เออ โอ้โฮ ก็เยอะนะครับ
เออ
ปี <chuckles>
บางปีก็เจ็ดร้อยแปดร้อยปีนี้มันห่างโควิดไปเพิ่งมาเปิดใหม่ก็
โอ้
หกร้อยกว่าชีวิต
หกร้อย กว่า หกร้อย กว่าคนที่มาร่วมกัน นะฮะ สิ่งที่ได้เป็นยังไงบ้างครับ หลังจากที่คนที่เคยเข้ามาครั้งแรก
สิ่งที่ได้คือ จากอากาศร้อนคนก็ใจเย็นที่เห็นชัดนะ คนที่ไม่รู้ไม่เข้าใจธรรมก็เข้าใจธรรมเด็กที่เคยดื้อเคยเสียงดัง กิริยาก็อ่อนโยนมากขึ้นโดยเฉพาะสามเณรสามเณรน้อยๆที่เข้ามาบวช ผู้ใหญ่อันนี้เรามันสัมผัสในจิตในใจของเขาอยู่แล้ว
อืม
ที่เขาจะรู้ในในตัวของเขาอยู่แล้วกายก็เปลี่ยนใจก็เปลี่ยนกายเปลี่ยนเลยเรามองออกได้ผิวพรรณวรรณะเปล่งปลั่งผ่องใส
ครับ ครับ
แต่ใจเปลี่ยนนี่อันนั้นเราก็เขาก็ต้องดูของเขาเอง
อืม
มันเปลี่ยนแบบไหนระดับไหน
ครับ การปฏิบัตินี่เราเราฝึกอะไรบ้างอะฮะหลวงพ่อ
ฝึกสติด้วยการเดินจงกรมนั่งสมาธิ เรียกว่าปฏิบัติธรรมในรูปแบบ
อืม
ปฏิบัติธรรมในรูปแบบ
ครับ
ค่ะ
เหมือนเราเรียนในห้องเรียน มันจะได้ผลมากกว่าการที่เราปล่อยให้เรียนนอกห้องเรียน
ครับ
อืม
นอกห้องเรียนก็คือปฏิบัติตามอัธยาศัย
ปฏิบัติเองนั่งเองอย่างนั้นฮะ
ปฏิบัติเองเออ นั่งเองอย่างนั้น คือ คือนอกรูปแบบ
ค่ะ
ในรูปแบบมันจะเป็นพลังธรรมให้แก่กันและกัน
เออผมผมสนใจตรงผมสนใจตรงนี้หลวงพ่อคือปฏิบัติตามรูปแบบ
จะได้ผล
คือก็จะมีรูปแบบ
มีรูปแบบ
แล้วถ้านอกรูปแบบผมผมเคยได้ยินว่าคนนั่งจนแบบเห็นตัวเองฮะ
เหมือน อืม
ลอยฮะ
เออ อันนั้นมันเป็นอาการของจิต
ครับ
ซึ่งจะเป็นกันอยู่แล้ว เป็นอาการของจิต
อ๋อเป็นเรื่องปกติ
ไม่ เออ เป็นเรื่องปกติ จริงๆบางทีเราก็ไม่ตัวไม่ได้ลอยหรอก แต่ความรู้สึกเรา
อ๋อ
เหมือนลอย แต่ที่ลอยจริงๆก็มี แต่เป็นอาการของปีติ เป็นธรรมุทัศน์ สิ่งที่ก่อให้เกิดความตื่นเต้นในการปฏิบัติธรรม แต่ไม่ใช่ของดีของอันนี้อะไร เป็นอาการของจิต
ค่ะ
เป็นเรื่องปกติ
อ๋อเป็นเรื่องปกติไม่ใช่ว่านั่งนานนั่งเก่ง
เป็นเรื่องปกติ
จนเห็นตัวเองอย่างเงี้ยไม่ใช่ใช่ไหม
เออ แต่ คนที่จะเป็นแบบนั้นก็คือมีสมาธิจริงๆ
อ๋อ
แต่สมาธิตัวนี้ก็ใช่ว่าจะทำให้กิเลสมันหมดไป มันเป็นอาการของจิตเฉยๆ
อืมอืมอืม
และในส่วนของเอ่อสมถะที่บอกว่าให้ให้ให้เณรฝึกอย่างเงี้ยค่ะ มีวิธีการฝึกยังไง เพราะว่าเด็กเล็ก ๆ ที่มาบวชเณรเนี่ยนะคะจะเราก็รู้กันอยู่ว่าสมาธิจะสั้นความอดทนจะน้อยทำยังไงถึง
อืม ใช่ใช่
อืม
ถึงนิ่งได้คะ
นี่แหละถึงให้ปฏิบัติในรูปแบบ คือในระบบต้องมีพี่เลี้ยงคอยดูแล
ค่ะ
พาเดินจงกรมสร้างสติ พานั่งสมาธิ แรกๆมันก็ไม่ไหวละ สองสามวันแรกมันอึดอัด
ครับ
เด็ก เออ พอนานไปจิตใจมันนุ่มนวลอ่อนโยนมากขึ้น เพราะสติมีมากขึ้น จากที่เคยวิ่งเคยชนก็หายทีนี้ เริ่มนิ่งเริ่มสงบมากขึ้น ไม่ต้องพูดอะไรมากทีนี้ เมื่อเข้าสู่วันที่สี่ที่ห้าที่หกไป มันก็เป็นไปเอง อาศัยสตินี่แหละเข้าไปขัดเกลา อาศัยสมาธิเข้าไปขัดเกลา อันนี้ก็ต้องอาศัยในรูปแบบก่อน
อืม ครับแล้วแล้วหลังจากโครงการที่ที่จบไปอะครับหลวงพ่อครับหลังจากนี้ทางวัดสนมหมากหญ้าจริงๆก็มีจัดเป็นประจำอยู่แล้วหรือเปล่าครับ
ก็มีปฏิบัติธรรมตลอดปีอยู่แล้ว จะเน้นก็คือช่วงนี้ละ สิบเจ็ดถึงยี่สิบหก เมษายน และช่วงเข้าพรรษา มีอีกช่วงหนึ่งช่วงปิดวาจาก็คือช่วงวันวิสาขบูชา
อืมซึ่งทางวัดจะเน้นปฏิบัติธรรม
จะเน้นปฏิบัติธรรม
จงกรมสมาธิกรรมฐาน
เออ ตามแนวหลวงพ่อใหญ่พระราชพระรัตยากร
อ๋อแล้วเรื่องการเรียนเปรียญล่ะครับ
การเรียนปริญญานี้ รูปไหนมีศรัทธาจะเรียนก็ให้เรียนทีนี้
แล้วไปเรียนที่วัดเลยเหรอครับ
เรียนที่วัดเลย มีครูสอนอยู่ที่วัดอย่างตอนนี้ก็เริ่ม
ครับ
เริ่มรับสมัครแล้ว
ครับ
ผู้ที่มีศรัทธาจะอยู่ต่อในพระศาสนา เพราะการเรียนบาลีมันได้ประโยชน์หลายอย่าง ได้ขัดเกลาบุคคลเข้าสู่ศาสนา ทำให้มีพระเณรมีคุณภาพ
อืม
ยิ่งอยู่ที่นั่นจะมีทั้งปฏิบัติธรรมด้วยอย่างนี้ จะได้ทั้งสองส่วน
ครับ
และก็จะสอบได้เยอะ เพราะโทรศัพท์มือถือเราจะไม่ให้มี
ครับ
จะให้มีนานๆให้ให้มีครั้งหนึ่ง แล้วก็จะให้ปฏิบัติธรรมกรรมฐานด้วย อันนี้สำคัญ
อืมซึ่งพระมาจากทั่วประเทศก็ได้
อืม
มาจากทั่วประเทศก็ได้
วัดไหนก็ได้
วัดไหนก็ได้
อ๋อ แล้วมีระยะเวลาไหมครับว่าต้องอยู่เท่าไร ๆ
ส่วนมากก็จะเริ่มจากนี่แหละจากพฤษภาไปจนถึงเดือนกุมภาปีหน้า
พฤษภาถึง
พอสอบเสร็จสอบบาลีเสร็จก็พัก
โอ้โฮ
พักประมาณสามเดือน
พัก
ค่ะ
พักนี้ก็จะเข้ากรรมฐานบ้าง
อืม
จาริกไปที่นั่นที่นี่บ้าง
ครับ การเรียนเปรียญนี่ต้องเป็นพระสามเณรอย่างเดียวเท่านั้นไหมครับ?
โยมก็สามารถเรียนได้อย่างปีนี้ที่วัดมีบาลีศึกษามี ข้าราชการไปเรียนได้ที่ท่านพอมีเวลา
ครับ อืม เพราะอะไรอะครับ
ก็มีผู้สอบผ่าน
เพราะสนใจหรือว่ายังไงครับ?
ส่วนมาก เพราะสนใจและศรัทธาอย่างอยู่ที่วัดมีท่านปลัดธงเอกนี้
ครับ
ท่านสามารถสอบเปรียญสามได้เพราะท่านศรัทธาและสนใจ
อ๋อ เป็นฆราวาสเนี่ย ก็เรียนแล้วก็ไปสอบ
เป็นฆราวาสเออไปเรียนแล้วไปสอบ
เออ
ก็สามารถสอบได้ ถ้าจะว่ายากไหมก็ยาก เพราะ แต่ละปีผู้สอบได้มันมีน้อยอย่างเปอร์เซ็นต์ที่สอบได้ในแต่ละปีในประเทศก็น้อย
ครับ
จะว่าง่ายก็ง่ายเพราะแต่ละปีก็ยังมีผู้สอบได้อยู่ครับ
อืม อืม
จะเป็นเปรียญธรรมสูงเก้าประโยคแปดประโยคลงมาถึงประโยคหนึ่งสองอย่างนี้
ครับ
มันอยู่
พระอาจารย์คะ ถ้าเกิดว่าคุณเป้เกิดสนใจอยากจะเรียนปริญญาเนี่ย
อืม
คุณเป้จะต้องไปวิปัสสนากรรมฐานด้วยไหมคะ หรือว่า
ไม่ต้องก็ได้
เข้าไปเรียนได้เลย
เข้าไปเรียนได้เลยอย่างในกรุงเทพก็มีวัดโมลีโลกยารามอย่างนี้
ค่ะ ค่ะ
ที่ท่านเปิดรับอุบาสกอุบาสิกาหรือว่าฆราวาสเข้าเรียน
อ๋อ ครับ ครับ ผลที่ได้ล่ะครับ หลวงพ่อครับ
ผลที่ได้ก็คือจะทำให้พระได้ทั้งวิชาและจรณะจะทำให้พระมีคุณภาพมากขึ้น
ครับ
การเรียนบาลีก็เหมือนกับคัดกรองคัดกรองพระเณรเข้าสู่ธรรมวินัย เหมือนผู้ที่บวชเข้ามาอย่างไปเรียนอย่างนี้ก็ใช่ว่าจะไปเรียนกัน สี่สิบรูปอย่างนี้ก็ใช่ว่าจะได้เข้าสอบทั้งสี่สิบรูปมันจะคัดกรองไปเรื่อยๆจากสี่สิบรูปผ่านไปเดือนแรกอาจจะเหลืออยู่สามสิบรูปผ่านไปสองเดือนอาจจะเหลืออยู่ยี่สิบรูปอย่างนั้น
อืม
ผ่านไปห้าเดือนอาจจะเหลืออยู่สิบรูปอย่างนั้น
ครับ
พอถึงเวลาสอบจริงๆอาจจะเหลืออยู่ห้ารูปอย่างนั้นมันเป็นการคัดบุคคลเข้าสู่ศาสนา ทำให้พระมีคุณภาพ
อืม ครับ วันนี้หลวงพ่อเมตตามาร่วมราย
ค่ะ
รายการของเราเนี่ยนะครับ หลวงพ่อครับ ใน ในช่วงนี้เองจริง ๆ เนี่ยสื่อ Social ก็เยอะนะครับ แล้วก็
อืม
คือการเผยแพร่หลักคิดแนวความคิดก็ค่อนข้างที่จะเยอะ แล้วก็แตกต่างกันเยอะ หลวงพ่อมีแนวทางยังไงที่จะ ชี้นำพวกเราบ้างไหมครับว่า เฮ้ย เรื่องของการดูสื่อ เรื่องของการเสพแนวคิดต่าง ๆ ที่มันค่อนข้าง
การเห็นต่างกันอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ใช่ครับ
อืม
ค่ะ
ความเห็นต่างนี่มันก็มีอยู่ทุกที่ทุกแห่งหนเนาะอยู่ที่เราจะแสดงออกหรือไม่เท่าไหร่เท่านั้นล่ะ การใช้สื่อนี่ โดยเฉพาะ เด็กๆนี่ถ้าไม่รู้จัก ยับยั้งชั่งใจไม่มีสติแล้วก็จะ เขาเรียกว่าพ่ายแพ้ภาษาภาษาพระวินัย
อืม
แล้วก็ต้องสำรวมระวังมีสติยั้งคิดอย่างทุกวันนี้อากาศมันร้อนอยู่แล้วคนก็หัวร้อนอยู่แล้วไปนั่นไปนี่ถ้ามีสติยับยั้งชั่งใจนี่
ครับ
เรื่องราวต่างๆมันก็จะไม่เกิดเกิดเหตุการณ์ขึ้น ย้อนเข้ามาหาตัวมีสติยับยั้ง ตนเองได้ อันนี้ปัญหาก็จะไม่เกิด แม้แต่ในสื่ออะไรต่างๆก็เหมือนกันที่เราดูไป
ครับ
จึงขอฝากเรื่องนี้ล่ะให้มีสติยับยั้งชั่งใจ
ครับผม ครับ มีสติยับยั้งชั่งใจนะฮะ วันนี้
ค่ะ
กราบนมัสการขอบพระคุณนะฮะ พระอาจารย์ฉลามนะครับ เจ้าอาวาสวัดสนมหมากหญ้าจังหวัดอุบลราชธานีครับ กราบนมัสการขอบพระคุณครับ
นมัสการค่ะขอบพระคุณค่ะ
เจริญพร
ท่านผู้ชมคะ เดี๋ยวเราพักกันสักครู่ค่ะ ช่วงหน้ากลับมาค่ะ